สวัสดีครับสวัสดีครับชิว่าไปเบิ่งหมูหน่อยนะครับหมูสะดน หมูหน่อยครับจักหน่อยก็ย้ายเข้าเป็นหมูพิยุกครับไปขุนเป็นหมูใหญ่ ตอนนี้เป็นหมูน้อยอยู่ครับ ยี่สิบโลครับสามสิบโลครับนี่ครับ กำลังเดือครับกำลังเห่า จักหน่อยก็เอาไปขุนครับเป็นย้ายไปเป็นหมูพิยุกครับตอนนี้ก็เป็นหมูสะดน หมูน้อยครับ ประมาณอาทิตย์หน้าก็ได้ย้ายแล้วครับนี่ครับนี่ย้ายเข้าเป็น คอกใหญ่แล้วครับ หมูน้อยนี่แปดคอกครับใส่คอกละ ร้อยพู้นแหล้วร้อยกว่าครับ อยู่นี่หมูน้อยประมาณพันตัวครับ อยู่พู้นอีกพันหนึ่งครับเป็นสองพันหมูน้อย ไว้สำหรับเขาเตรียมเข้า พิยุกไปไปขุนเป็นหมูใหญ่นะครับ หมูหมูขาย หมูดีครับอ้วนครับ แข็งแรงขนาดเลยครับเนี่ยอ้วนตึ๊บครับ อัดยาน้ำอัดยาผงให้กินอย่างเดียวนะครับเนี่ย สำหรับวันนี้ขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนนะครับ